สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ได้มีโอกาสดีครับ เราจะมาทำเมนู อะไรเอ่ย นี่ครับ นี่เป็นไข่ไก่สองฟองครับ นี่ก็จะเป็น กระเทียมครับ นี่ก็ หอมแขกนะครับอ่าหอมแขกเรามาซอยๆนะครับ อ่าซอยให้ละเอียดอ่าหอมแขกนี่กระเทียมนะครับ เจ้าตัวนี้คือผำครับ ผำก็เหมือนสลายครับสลายน้ำจืดที่มันลอยบนน้ำนะครับ จะลอยบนน้ำสะอาดนะครับ มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนนี่ก็จะมีน้ำปลานะครับ ส่วนผงชูรสผมใส่ไปแล้วนะ <laughs> นิดเดียว <laughs> นี่นะครับ เราก็จะไป ทำการทอดไข่ใส่ใส่สาหร่ายนะครับใส่ผำนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อคลิปก่อนเนี่ยผมได้ ทำห่อหมกไปแล้วครับ วันนี้มัน เหลือเยอะครับ คิดว่าคงจะทำเมนูอะไรแปลกๆอีกครั้งนึงครับ วันนี้ก็จะใส่ผำหรือสา เขาเรียกสลายน้ำจืดนะครับ ที่ลอยบนน้ำครับใส่ไป นิดเดียวครับ อ่า นี่เรียกช้อนช้อนช้อนแกงนะครับ ใส่เข้าไปอ่า พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่พวกกระเทียมครับ แล้วก็หอมแขกตามด้วยหอมแขกครับ หอมแขกหรือหัวหอมแดงก็ได้นะครับ ผมมีมีอันไหนเราก็ใช้อันนั้นแหละครับ ตีครับ ตีให้เข้ากันครับ นี่ครับตีแบบนี้ครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันครับ ดูสีเขียวๆครับนี่จะเป็น สลายน้ำจืดครับ เราก็จะไปทำการ ทอดไข่กันครับ ไปตามดูหน้าบ้านแล้วครับ <laughs> เกือบลืมครับลืมน้ำนี่นะครับนี่น้ำปลาต้องใส่ครับน้ำปลา นิดเดียวพอครับเดี๋ยวเค็มครับ ถ้าเค็มนี่ ถอนตัวไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราใครจะกินเค็มก็ไปเติมมาตอนที่เราทอดเสร็จแล้วก็ได้นะครับราดราดหน้าเลยครับ ตอนนี้เราก็ เอาละครับ ทาทามาชุบไปเลยไปดูกันเลยครับ ต่อไปก็ เป็นการ จุดเตาแก๊สครับ จุดไฟเตาแก๊สสักครู่ครับ เอา ไปข้างหน้าหน่อยครับ ไปข้างหน้าหน่อย เปิดครับ ผมจะทำเป็นรูแบบนี้ครับ อ้าว ใช้ได้ครับ ตั้งไฟครับ เอาน้ำมันใส่ครับ ใส่น้ำมันพืชครับ ตาอะไรเอ่ยนี่ครับ องุ่น <laughs> ตาองุ่น รอให้กระทะร้อนใส่เข้าไป กะ ประมาณสัก ร้อย ไม่ถึงร้อยซีซี อ่าไม่ถึงร้อยซีซี ประมาณห้าสิบซีซีอ้าวเข้าไป รอให้เขาร้อนครับ อ่าต้องเร่งหน่อย เดี๋ยว แก๊สร้อนเกินไป เบาๆแก๊สหน่อย เอาละครับทีนี้เราก็ รอให้น้ำมันเขาร้อนอย่างเดียวครับ อันนี้ไป อ่า เสร็จแล้วโอ้โหสายมันสั้นครับ ร้อนแล้วครับ ควันออกแล้วครับ ท่านผู้ชม ดูใกล้ครับ โอ้ แม่ สีเขียวๆของสาหร่ายน้ำจืดครับ ดูครับ ขยับไปใกล้ไม่ได้ครับสายสั้นครับสายไมโครโฟนสั้นครับ อ้าว ดูครับ เราก็ลินๆนะครับท่านผู้ชม ให้เขา ไหลไปครับ นี่เขาเราได้พวก ต้นผำมาก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายครับ เราซื้อมาก็ประมาณกิโลนะครับได้เยอะเหมือนกันครับยี่สิบบาทครับ แล้วก็มันเหลือแล้วก็มาทำอาหาร แปลกๆครับเพราะพวกสาหร่ายนี่เขามี อาหารที่ ร่างกายต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกแล้วครับ อ่าเราจะพลิกแล้ว ดูเขาได้หรือเปล่า อ่าเราจะพลิกแล้วนะครับ โอ้โหเกือบไหม้ครับเกือบไหม้ ปึ๊บโอ้โหเกือบไหม้ครับ อ่า ใช้ได้ครับ ถือว่า <laughs> พอผ่านอยู่นะครับ <laughs> พอใช้ได้ครับโอ้โหอากาศร้อนแบบนี้ครับต้องทนครับ ทนเพื่อผู้ชมนะครับ อากาศร้อนมากครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้าแล้วครับพฤษภาหกสามครับอากาศร้อนครับ เมื่อคืนฝนตกลงมาครับ ก็ อากาศก็เย็นเสีย นิดเดียวครับ พอดี ไฟข้างบนครับ <laughs> ไม่ไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่เป็นไรนะครับ เห็นแต่อาหารก็พอแล้วนะครับไข่ก็พอแล้ว เออ เกือบใช้ได้แล้วครับเนี่ยครับ อ่า เกือบใช้ได้แล้วครับ อืม เราก็มาทำที่หน้าบ้านครับบรรยากาศดีหน่อยครับลม ถ่ายไปถ่ายมาครับ นะครับ ให้สลายเขาจะสุกครับ สลายเขาโดนความร้อนก็คงจะสุกครับเหมือนพวก ที่เราทอดไข่ใส่อะไรนะครับ ใบชะอมนะครับแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ เออโอ้จะแตกแล้วครับ เอา น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สครับ อ่าปิดแก๊สเสร็จแล้วก็คงจะเอามา ใส่จานครับ อ่า ก็เป็นอันว่า เมนู เย็นนี้ก็ เป็นอาหารที่อร่อยครับ <laughs> โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาครับไฟมันอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ เห็นแต่ไข่ก็พอนะครับคลิปนี้ก็ เย็นนี้ก็กินอันนี้แล้วครับ ก็ขอขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับสำหรับอาหารมื้อเย็นวันนี้ครับบ๊ายบาย <laughs>